สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็มีพระชัยอยุธยานะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับผม นี่ครับ องค์นี้เป็นพระชัยอยุธยานะครับ พระถือว่าสภาพยังสมบูรณ์นะครับผม ทองเดิมๆเลยนะครับผม พระอาจจะมีตรงด้านอ่าตรงนี้ครับพี่ๆอาจจะมีลานนิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้ว ถือว่ายังสมบูรณ์มากๆนะครับ คอคอของท่านนะยังไม่หักนะครับ ไม่มีการหักการซ่อมนะครับผม ก็วันนี้ผมก็เอา พระชัยมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ เผื่อว่า ผมลงพระสิบชาติไปหลายๆคลิป พี่ๆอาจจะแบบอ่า ดูแล้วเบื่อแล้วนะครับ อาจจะแบบว่ามีพระสิบชาติลงมาบ่อย ก็วันนี้เปลี่ยนเอาเป็น พระชัยอยุธยามาให้ชมกันนะครับ ซึ่ง พระชัยอยุธยาเป็นพระ อีกกุหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบมากๆนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้เช่าอ่า เก็บไว้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับ ถ้าผมเจอองค์ที่แบบอ่าสภาพสวยหรือว่าถูกใจอย่างเงี้ยก็จะเช่าเก็บไว้นะครับ องค์นี้ถือว่า สวยงามนะครับพี่ๆ ก็คือ หน้าตาท่านยังเห็นได้ชัดนะครับ นี่ครับผม จมูกแบบว่ายังโด่งอยู่เลยนะครับ ส่วน พระชัยนะครับ โลหะ โลหะเขาก็จะแบบบางๆนะครับ แบบเวลาจับอะไรเงี้ยต้องคอยระวังหน่อยนะครับ เป็นพระที่แบบหักง่ายมากๆนะครับ ส่วนมากเราก็จะเห็นแบบว่าที่ชำรุดนะครับ เหมือนว่าเศียรท่านก็จะหักหลุดออกไปอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้คนหันมาเก็บพระชัยกันเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่อนข้างหายากนะครับ องค์ที่แบบว่าสวยสมบูรณ์สมบูรณ์ ค่อนข้างหายากครับ คนต่างประเทศนี่อ่าเช่า เช่าไปเก็บกัน ออกออกต่างประเทศกันไปหลายองค์แล้วนะครับ เขาเขาคัดพระสภาพสวยๆกันไปหมดแล้วครับ ที่เหลืออยู่ประเทศไทยนี่ก็แทบจะแบบ เหลือสภาพที่แบบว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะครับ นี่ครับ ใต้ฐานก็จะเป็น ดินนะครับ นะครับ มันไม่โฟกัสอ่ะเนี่ยครับ ส่วนขาวๆอันนี้คือเป็น น่าจะเป็น กระดาษกาวนะครับ เจ้าของเก่าเขาน่าจะเอากระดาษกาวติดไว้นะครับ เพราะว่าพระเนี่ยน่าจะมีการแบบว่ายึดติดกับไม้กับอะไรไว้เงี้ย เพื่อที่จะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้หลุด หรือว่า ร่วงลงมานะครับ น่าจะติดไปประมาณอย่างเงี้ยครับพี่ๆ องค์นี้ก็เป็นพระแท้ดูง่ายๆเลยนะครับผม เนี่ย เป็นเนื้อสำริดนะครับ แล้วก็มีทองกระจายทั่วเลยครับ อันนี้เป็นทองเดิมเลยนะครับพี่ๆ แล้วก็ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดู เนี่ยครับ พี่ๆดูความเก่าครับ คราบความเก่าสนิมเขียวอะไรเงี้ยครับพี่ๆ ขึ้นมาแบบดูง่ายๆมากนะครับ เนี่ยท้องสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับ ปากท่านแบบว่า อ๋อ ยิ้มสวยมากนะครับ นี่จมูกก็แบบว่ายังโด่งเลยนะครับผม มีมิติมากๆนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่แบบว่า เนี่ยครับพี่ๆสนิมเขียว อือหือ ขึ้นแบบว่าชัดเจนเลยนะครับผม ซึ่งพระชัยอันเนี้ยผมก็ตัวผมเองอะครับ ผมไม่ค่อยมีความรู้มากนะครับ เพราะว่าส่วนมากผมจะถนัดพระสิบชาตินะครับผม แต่ว่า ผมก็พอมีความรู้มาบ้างนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับโลหะที่เป็นโลหะเก่านะครับผม แต่ส่วนแบบว่าโดยรวมไม่ว่าจะเป็นพวกพิมพ์ทรงอะไรเงี้ย ผมก็ยังไม่ค่อยแม่นนะครับ เห็นเขาบอกว่าพระชัยนะครับ ส่วนมากพระชัยเนี่ยจะบางนะครับ ด้านข้างท่านจะบางแบบนี้ครับ ด้านหลังตรงนี้ก็อาจจะมีรอยลานนะครับ อันนี้ครับ ด้วยความเก่าของพระนะครับ ก็อาจจะมีรอยลานบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วไม่มีอุดไม่มีซ่อมนะครับ เนี่ยครับพี่ ถ้าพี่ๆท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับพระชัยก็แนะนำหรือว่าคอมเมนต์ มาบอกกันได้นะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับพระชัยมากนะครับ แต่พระชัยก็เป็นพระ ที่ผมชอบ มากๆเลยนะครับ คือศิลปะท่านสวยงามมากนะครับ เขาน่าจะมีหลายหลายขนาดนะครับ องค์นี้น่าจะหน้าตักประมาณนิ้วครึ่งนะครับ หน้าตักประมาณนิ้วครึ่ง ฐานตรงนี้น่าจะประมาณสองนิ้วครับ แต่เห็นเขาบอกว่าน่าจะมีขนาดนิ้วหนึ่งก็มีนะครับ ที่แบบว่าห้อยคอได้นะครับ แล้วก็มีองค์ใหญ่ไปเลยครับ สามสี่ นิ้ว ห้า นิ้วอะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีนะครับ องค์องค์ก่อนหน้านี้ที่ผมเช่ามาก็จะเป็นอ่าสำริดแก่สำริดครับแต่ว่าไม่มีทองแบบนี้ครับ องค์นี้จะคลาสสิกมากครับ เห็นองค์จริงแล้วแบบถูกใจมากนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะส่องใต้ฐานให้ดูนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นดินเดิมนะครับที่เขาอุดใต้ฐานมานะครับ เนี่ยครับพี่ๆ ขาวๆนี่คือกระดาษกาวนะครับผมผมยังลอกออกไม่หมดนะครับ <laughs> ที่แรกผมก็งงนะครับว่าคืออะไร สีขาวๆนะครับ ผมชอบทองมากๆนะครับ ทองแบบสวยงามมากเลยครับ เกินไปกับเนื้อพระเลยนะครับ เนี่ยครับพี่ๆ เหลืองอร่ามงามตาเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นสำริดเขียวๆเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เอา พระชัยมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามอยู่จะดูแบบว่าพระสิบชาติกันเบื่อแล้วนะครับ เพราะว่า ผมก็จะเอาพระแนวอื่นมาลงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมบ้างนะครับ หลักๆก็จะเป็นพระกุทางสายอยุธยานะครับ นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ๆเอาพระมาให้พี่ๆได้ชมกัน ก็เดี๋ยวถ้าผมได้พระเข้ามาใหม่จะมาทำคลิปลงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ